สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดที่ผมว่าน่าทึ่งมากๆเลยนะ มาจากแหล่งข้อมูลเดียวเลยที่เราจะคุยกันวันนี้ คือไลฟ์สด EP 49 ของครูเมตตาอุทกพันธ์ในช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ครับ หัวข้อคือเข้าสู่นิพพานชั่วลัดนิ้วมือเดียว โอ้โห ฟังแล้วแบบพลิกความเชื่อเดิมๆเลยนะที่ว่านิพพานนี่มันไกลตัวหรือต้องโอ้โหปฏิบัติกันนานมาก
ใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่ดึงดูดความสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแนวทางที่นำเสนอในไลฟ์เนี่ยเขาชี้ว่าการเข้าถึงสภาวะที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอนาคตอันไกลโพ้นเลย แต่เป็นสิ่งที่ทำได้เข้าถึงได้ทันทีในปัจจุบันขณะนี้แหละค่ะ แล้วก็ไม่มีขั้นตอนซับซ้อนอะไรมากมายด้วยนะ เพราะเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในกายในใจเรานี่เอง ไม่ต้องไปหาข้างนอกเลย
ครับผม งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อย หัวใจสำคัญตามแนวทางที่ครูเมตตาเสนอเนี่ย ก็คือการกลับมาดูใจของเราเองนี่แหละ คือแทนที่จะแบบส่งจิตออกนอก หรือไปเพ่งอะไรข้างนอก หรือแม้แต่ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย ลองหันกลับมาสังเกตที่ตัวใจ หรือสภาวะรู้ของเราตรงๆเลย
ตัวเองเนี่ยสิ่งที่จะพบนะคะ ตามที่ครูเมตตาหรือแม้แต่ท่านพุทธทาสภิกขุก็เคยชี้แนะไว้เหมือนกันก็คือ สภาวะที่มันจะรู้สึก โล่งๆว่างๆเป็นธรรมชาติเดิมแท้ๆของมันเลย ซึ่งในไลฟ์เนี่ยท่านอธิบายว่านี่แหละคือสภาวะเดียวกับนิพพานเลยนะ เหมือนเป็นพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้ว แต่แค่ถูก อวิชชาความไม่รู้อะค่ะ มาบังไว้การดูใจก็เหมือนเราแค่ปัดปัดไอ้หมอกควันตรงนั้นออกไปเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับครับ แต่คำว่าจิตว่างที่ว่าเนี่ย คงต้องขยายความนิดนึง มันไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ จิตว่างในที่นี้คือสภาวะรู้ที่บริสุทธิ์มากๆ เป็นธรรมชาติที่มันพ้นจากการปรุงแต่งความคิด ความยึดมั่นถือมั่นในแบบตัวกูของกูอะค่ะ คือว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทานแต่ในความว่างนั้นเองนะ กลับเต็มไปด้วยองค์ธรรมของการตื่นรู้ทั้งสติสมาธิปัญญาที่มันทำงานเป็นหนึ่งเดียวเลย เขาเรียกว่าจิตหนึ่ง หรือถ้าเป็นศัพท์ทางธรรมหน่อยก็มรรคสมังคีในระดับโลกุตระ คือเหนือโลกเหนือการปรุงแต่งไปแล้ว เป็นสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
ฟังดูเป็นสภาวะที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจมากเลยครับ แล้วถ้าเราอยากจะฝึกฝนล่ะครับ เพื่อจะเข้าถึงหรือว่า ดำรงอยู่ในสภาวะจิตว่างแบบนี้ แนวทางปฏิบัติที่แนะนำในไลฟ์เขาว่ายังไงบ้างครับ
วิธีการฝึกตามที่อธิบายไว้นะคะ ก็คือการที่เราดำรงอยู่ในจิตว่างเนี่ยแหละ ซึ่งเปรียบเหมือนเราอยู่ฝั่งนิพพาน หรือฝั่งอสังขตธรรม คือธรรมะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังรับรู้ปรากฏการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน เช่นลมหายใจ หรือความรู้สึกทางกายต่างๆ ซึ่งพวกนี้เป็นส่วนของขันธ์ห้าหรือสังคตธรรมที่มีการเกิดดับ ลองนึกภาพเหมือนเรายืนอยู่บนพื้นดินที่นิ่งๆมั่นคงคือจิตว่างแล้วก็มองเห็นก้อนเมฆมันลอยผ่านไปคือพวกความคิดอารมณ์ลมหายใจ
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะ ครูเมตตาใช้คำสำคัญว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงในความไม่เปลี่ยนแปลงหรือเห็นทั้งสองฝั่ง ซึ่งท่านก็บอกว่าพระอรหันต์เนี่ยท่านมีปกติที่เห็นสองฝั่งนี้พร้อมกันอยู่แล้ว การฝึกแบบนี้มันก็เลยเป็นการเจริญทั้งความสงบคือฌานแล้วก็ปัญญาคือญาณหรืออมตะธรรมไปด้วยกันเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องความรวดเร็วในการเข้าถึงนี่ก็น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนเป็นจุดเด่นเลย
ใช่ค่ะในไลฟ์ใช้คำว่าสุขาปฏิปทาคิปปพิญญา คือปฏิบัติสะดวกแล้วก็ให้ผลได้รวดเร็ว ท่านยกตัวอย่างด้วยนะคะว่าแม้แต่คนที่ดูเหมือนกิเลสหนามากๆอย่างท่านอังคุลิมานก็ยังเข้าถึงสภาวะนี้ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าถึงจิตบริสุทธิ์หรือจิตว่างนี้แล้วเนี่ยมันจะพ้นจากอำนาจของกิเลสซึ่งมันเป็นส่วนของฝั่งขันธ์ห้าที่ปรุงแต่งไปแล้ว ความบริสุทธิ์นั่นแหละมันจะทำหน้าที่ชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปเอง
โห ฟังดูมีหวังเลยนะครับ แล้วก็น่าสนใจที่ในไลฟ์มีการพูดถึงด้วยว่า ปัจจุบันเนี่ยมีครูบาอาจารย์เยอะมาก ทั้งฆราวาสทั้งพระสงฆ์ที่สอนแนวทางดูจิตหรือดูใจคล้ายๆกันนี้
ใช่ค่ะครูเมตตาท่านตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนเป็นยุคทองเลยนะของการปฏิบัติธรรมในแนวทางนี้ทำให้คนที่สนใจเนี่ยมีทางเลือกในการศึกษาเยอะมาก อย่างช่องเถรวาทวิถี ZEN ของครูเมตตาอุทกพันธ์เองก็เป็นแหล่งข้อมูลหนึ่งที่นำเสนอแนวทางนี้อย่างต่อเนื่องชัดเจนมากค่ะ
ครับ แล้วการเอาหลักการนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆล่ะครับ พอจะมีแนวทางแนะนำไหมครับ
นี่ค่ะมีการอ้างอิงคำสอนของท่านพุทธทาสที่บอกว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างซึ่งครูเมตตาก็นำมาขยายความต่อค่ะว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรในชีวิตประจำวันก็ตามให้เราฝึกรักษาการรับรู้ถึงสภาวะจิตว่างที่มันสงบสงบรู้รู้ตื่นตื่นอยู่ข้างในเนี่ยไปพร้อมๆกันเลย
มีการเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะช่วยเห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ค่ะเปรียบเหมือนแม่วัวที่กำลังก้มหน้ากินหญ้าไปแต่ในขณะเดียวกันหางตาก็ยังคอยชำเลืองมองดูลูกวัวอยู่ไม่ห่างคือเราก็ทำกิจวัตรทำงานของเราไปตามปกติแต่ในขณะเดียวกันก็มีการตระหนักรู้ถึงบ้านที่แท้จริงข้างในคือจิตว่างอยู่เสมอการฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราคุ้นเคยแล้วก็อยู่กับสภาวะนี้ได้มั่นคงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ชัดเจนมากครับ งั้นสรุปแล้ว แก่นสำคัญจากไลฟ์สด EP 49 ของครูเมตตาอุทกพันธุ์ที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ นิพพานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นไปไม่ได้ในชาตินี้เลยนะ แต่เป็นสภาวะที่เข้าถึงได้ทันทีในปัจจุบันขณะนี้แหละ ผ่านการกลับมาดูใจ เพื่อจะพบจิตว่าง ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว พ้นจากตัวตนความทุกข์ต่างๆ และที่สำคัญคือการฝึกฝนเนี่ยก็ทำควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตปกติได้เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอ้างอิงคำพูดของท่านติชนัทฮันที่ว่า "There is no way home. Home is the way." คือไม่มีเส้นทางไปสู่บ้านหรอก เพราะบ้านนั่นแหละคือเส้นทาง ครูเมตตาก็เปรียบเทียบว่า แนวทางดูจิตนี้เหมือนกับการชี้ให้เห็นว่า จริง ๆ เราอยู่ที่บ้านคือนิพพานอยู่แล้ว ไม่ต้องมัวแต่เดินทางแสวงหาบนเส้นทางข้างนอกอีกต่อไปแล้ว ก็อาจจะเป็นคำถามให้เรากลับไปคิดต่อได้นะคะว่า การเข้าถึงแก่นแท้ที่เราตามหากันอยู่เนี่ย แท้จริงแล้วมันอาจจะหมายถึงการหยุดวิ่งตามหาข้างนอก แล้วหันกลับมาตระหนักรู้ถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วอย่างสมบูรณ์ในตัวเองก็เป็นได้นะคะ
พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ